การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเป็นวันที่สองที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียวันนี้เจ้าหน้าที่อาวุโสมีรายงานความคืบหน้าในกรอบความร่วมมือต่างๆที่รอการเห็นชอบจากผู้นำอาเซียนในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ติดตามกับคุณ NinNillaya ตรีวรวัฒน์ครับ
ก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำทุกปีนะคะจะต้องมีการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสและรัฐมนตรีก่อนค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันประชุมวันที่สองเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจก็ได้ร่างกรอบความร่วมมือด้านต่างๆเพื่อเคลียร์เอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่ผู้นำสิบประเทศจะมาประชุมร่วมกันในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ค่ะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจต้องรับผิดชอบก็คือจะต้องเตรียมหารือการร่างวิสัยทัศน์เพื่อให้ผู้นำประเทศต่างๆลงนามรับรองเอกสารทั้งหมดเพื่อประกาศวิสัยทัศน์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนหรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องทำให้สำเร็จในส่วนเสาหลักด้านเศรษฐกิจที่กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบแม้ว่าภาพใหญ่จะเป็นประชาคมอาเซียนก็ตาม อ๋อแค่พูดถึงเรื่องที่ที่ที่ตะกี้นี้เลยค่ะว่าแบบคร่าวๆเฉยๆอะค่ะว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงไปบ้างแค่นั้นเลย
ก็วันนี้เราจะเตรียมการสำหรับการประชุม คณะมนตรี คณะมนตรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะเรื่องหลักก็คงเคลียร์เอกสารทั้งหมดที่ที่ที่คณะมนตรีจะลงนามนะคะตั้ง พิธีสารสำคัญก็คือพิธีสาร ยกระดับความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีนซึ่งจะลงนามวันที่ ยี่สิบสองนะคะ
ส่วนเรื่องข้อตกลงทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า อาเซบ ก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าจะยืดการพิจารณาออกไปแม้ว่าจะคืบหน้าแล้วในหลายเรื่องแต่ควรที่จะมีข้อสรุปให้เสร็จสิ้นภายในปีหน้าและที่ล่าช้าไม่ใช่เพราะมีอุปสรรคนะคะเพียงแต่ต้องมีเวลาตามขั้นตอนของการเจรจาระหว่างประเทศซึ่งก็สอดคล้องกับการเปิดเผยของรัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรมมาเลเซียดาโตเสรีมุสตาฟามูฮัมเหม็ดที่กล่าวว่าการเจรจามีความคืบหน้าในช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ในบางประเด็นยังต้องมีการเจรจาเพิ่มเติมอีกในปีหน้าซึ่งผู้นำทุกประเทศรับรู้กรอบนี้แล้วค่ะ และในช่วงบ่ายก็มีการแถลงจากปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซีย ดาโตออสมันฮัชชีม สรุปเรื่องของ เอ พี เอส ซี Blueprint สองพันสิบห้า หรือว่าแผนการจัดตั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะคะที่ร่างออกมาเสร็จสิ้นแล้วนอกจากนี้จะมีการหารือเรื่องกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้และเรื่องการพิจารณาคำร้องของรัฐบาลติมอร์เลสเตเพื่อขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนลำดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กำลังรอยื่นให้ผู้นำสิบประเทศพิจารณาในการประชุมนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ที่ประชุมอาเซียนจะครอบคลุมในเรื่องประเด็นของความมั่นคงค่ะ ก็อาทิเช่นเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ และภัยคุกคามจากการก่อการร้ายนะคะ ติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ได้ในคืนวันพรุ่งนี้ค่ะ
มีอาการของปอทฤษฎีวันนี้